ขยับมาที่เรื่องราวความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ในวงการบันเทิงคุณผู้ชมฮะแน่นอนหลักมันเดือดร้อนทุกวงการ แต่หลาย ๆ ครั้งเรานำเสนอคนในวงการบันเทิงให้เห็นภาพเพิ่มเติมอย่างนี้ คุณผู้ชมฮะเกือบ สอง ปีแล้วนะ ไม่มีงานเลยนักดนตรีนักแสดงนักร้องอย่างเงี้ยคือมันออกงานไม่ได้โดนห้ามทั้งร้านทั้งอีเวนต์ใด ๆ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
หนึ่งคนที่ร้องเพลงเล่นคอนเสิร์ตแทบจะทุกวันพี่ปูพงษ์สิทธิ์คุณผู้ชมนึกภาพศิลปินคนนี้เอกอูคนนี้
อื้อฮือ โอ้โฮ โอ้โฮ
ภาพได้นั่งเอกเขนกอย่างนี้ผมว่าหาได้ยากนะฮะ
หายากคุณ เพราะว่า
<laughs>
ปกติจำได้เลย ไม่ว่าจะนั่งรถไปต่างจังหวัดหรืออะไรดิฉันจะเห็นป้ายหน้าร้านอะเป็นคอนเสิร์ตปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์อย่างเงี้ยเยอะมากๆจริงๆ
ครับ เป็นคนหนึ่งถ้ามีคนถามว่าพี่เป็นคนที่ไหนอ่ะผมเป็นคนทุกที่เพราะไปทุกที่จริงๆ
เล่นทุกที่จริงๆ
คนนี้เลยคุณผู้ชมฮะทีนี้พอไม่ได้เล่นดนตรีมาเกือบจะสองปีแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แน่นอนพี่ปูบอกว่าทำใจลำบากมากนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องรายได้ที่สูญเสียเท่านั้น สิ่งที่ถูกบั่นทอนและเลวร้ายที่สุดคือสภาพจิตใจนะฮะ
อืม
เอาอย่างนี้ลองฟังเสียงพี่ปูเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างครับ
รอเชียร์ ก็ต้องปรับตัวนะครับ จริงๆต้องบอกตรงๆไม่ไม่ไม่อยากจะดัดจริตอะไรก็เป็นทุกข์ไอ้สิ่งที่เราทำทุกวัน การเดินทางการเล่นดนตรี การไปเจอพี่ๆน้องๆทั่วประเทศ เราประพฤติแทบทุกวัน เป็นระยะเวลาร่วม ยี่สิบ ปีทำแบบนี้นะฮะก็อยู่ๆมันหยุด มันก็ต้องปรับตัวซึ่งซึ่งก็ปรับตัวยากอยู่พอสมควร ตอนนี้ก็ยังปรับไม่ค่อยได้ แต่ต้องอยู่ให้ได้ ผลกระทบทางจิตใจความซึ่งซึ่งมันคิดเป็นมูลค่าเงินไม่ได้นี่อันนั้นหนักกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำได้คือพยายามประคองตัวเอง พยายามเขาเรียกอะไรฟื้นฟูประคับประคองตัวเองไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันเหงาอย่างเหงาเยอะ แน่นอนง่ายสุดก็ฟังเพลงดูหนังกลับมาอ่านหนังสือ
ค่ะ
เยอะขึ้นคิดถึงใครก็โทรหา
อืมเนี่ยแต่ละคนก็จะมีวิธีเรียกว่าเยียวยาจิตใจตัวเองอะทำให้สภาพจิตใจดีขึ้นนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมพอฟังแบบนี้อุ้ยพี่ปูเนี่ยไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตเลยไม่ได้อะไรเลย แล้วแฟนๆจะยังได้ติดตามผลงานของเขาอยู่ไหมคุณผู้ชมคะผลงานของพี่ปูมีนะ
โอ้ ครับ
มีออกมาอีกแล้วนะคะ เป็นเพลงล่าสุดค่ะ ชื่อว่าเพลงคำสั้นๆ
นี
เพลงนี้แต่งออก่มาเพื่อให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะคะ คนที่ต้องเสี่ยงอยู่ด่านหน้าแบบนี้แหละคุณผู้ชม รวมไปถึงให้กับแฟนๆทั่วประเทศด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ละกัน เพลงนี้เนี่ยเป็นการทำงานนะคะ ร่วมกับนักแต่งเพลงมือทองอย่างพี่ฟองเบียร์ด้วยนะ
บุคลากรของเรามี มีอาการเป็นลมแล้วก็ต้องพักอย่างที่เห็นนะครับ
อันนี้น่าสนใจเพราะว่า
น่าสนใจมาก
จะบอกว่าเป็นคนละสายทางดนตรีก็ได้เพื่อชีวิตคนหนึ่งแบบป๊อปคนหนึ่งแล้วคุณผู้ชมฮะเพลงนี้คือประกอบกับภาพแถวนี้
โหแล้วดูภาพสิ ใช่ คือยิ่งฟังเพลงเป็นเสียงของพี่ปูด้วยนะคะ แล้วก็มีภาพในมิวสิกวิดีโอประกอบเป็นแบบนี้ ยิ่งฟังยิ่งดูแล้วแบบยิ่งลึกซึ้งอ่ะ
คุณผู้ชมเราหยิบเนื้อเพลงบางท่อนมาให้ดูนะลองอ่านลองฟังไปตอนนี้
ค่ะ
สั้นๆก่อนแล้วลองไปติดตามเพิ่มเติมได้ใน YouTube ในสตรีมมิ่งของพี่ปูต่างๆนะฮะทีนี้คุณผู้ชมครับมันมีอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่เกี่ยวข้องกับพี่ปูถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลนะฮะคือด้วยความที่มันมีสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆนานาเนาะในหลายๆแวดวงพี่ปูเองก็เป็นหนึ่งคนที่ถูกโยงไปในเรื่องราวต่างๆเช่นเดียวกันนะครับพี่ปูทราบเรื่องราวตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็เลยพูดคุยกับเราอย่างนี้ฮะบอกว่านักดนตรีนักร้องเนี่ยจริงๆแล้วก็คือบุคคลสาธารณะถูกวิจารณ์ได้แต่ถ้าล้ำเส้นเกินไปมันก็ต้องมีมาตรการรับมือและจัดการครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ผมว่าความความนิ่งเงียบก็ดีมันจะให้ใครเขาแบบเข้าใจเราทุกคนไม่ได้หรอก ผมก็เข้าใจว่าเขา เขาอยากจะสรุปอะไรแบบนั้นแบบนี้ก็ แล้วเราก็ไปทะเลาะกันซึ่งไม่ไม่เกิดประโยชน์ ตราบใดที่เขาไม่ได้ด่าพ่อด่าแม่ผมผมโอเคผมคิดว่านักอาชีพนักร้องนักดนตรีเป็นสาธารณะเหมือนนักการเมืองด่าได้แต่ว่า มีเหตุมีผล มันมีโอกาสก็อยาก อยากจะ ถกเถียงคุยกันก็ นั่งลงคุยกันอะไร ดีดีดีกว่า
คือแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงฮะเพราะว่าคร่ำหวอดในวงการมาขนาดนี้ประสบการณ์โชกโชนอย่างพี่ปูนี้รับมือได้สบายแน่นอน
อืม ค่ะ ใช่แล้วนะคะอ่ะคุณผู้ชมขาพาไปอัปเดตเรื่องราวของคุณอาสุริยาชินพันธ์นะคะ
นะ
เป็นอดีตพระเอกดังยุค เจ็ดสิบ โอ้โห คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนใครเป็นสายที่ดูหนังแบบจักรๆวงๆ
ครับ
คนนี้ number one มากค่ะ
นี่โอ้โหนี่เลยนี่เลย
เนี่ยยังพอจำกันได้ไหมคะ คือต้องบอกว่าคุณอานี่เป็นเบอร์หนึ่งมากๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครยังจำในส่วนของการแสดงยังไม่ได้ โอ้คุณอาหล่อมากเลยอะสมัยนั้นยิ่งยังไม่มีโบท็อกไม่มีอะไรเลยด้วยอะคุณ
เท่มากเท่มาก โอ้เป๊ะปังกว่าเด็กรุ่นนี้หลายคนเลยนะ <laughs> ไม่ต้องทำเลยอ่ะ
โอ้คือแบบหล่อมากหล่อเป๊ะมากนะคะอ่ะที่สำคัญใน part ของการแสดงกันไปแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ในเรื่องของวงการเพลง คุณอามีเพลงเพลงหนึ่งที่ดังมากๆคุณผู้ชม รักเก่าที่บ้านเกิด
นิดหนึ่งได้ไหม
ที่จากบ้านนามาห้าหกป
จึงีจึงจึงจึด
ตื้อ ทำนองผิด
อ่าผิดเลยนะฮะเมื่อกี้มันเป็นการส่งไง
อ๋อส่งมาตื้อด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 ื้ออ่ะมาเยือนคนดีด้วยความคิดถึงเอ๊
เออแล้วคุณต้องเมโลดี้ต่อเอ อ เออเนี่ยเป็นคอรัสแค่นี้พอ
อีกนิดนึงจะจบแล้ว
หลายคนจำได้แล้วจำได้แล้วนะทั้งผลงานการแสดงแล้วก็ผลงานการร้องเพลงด้วยคุณผู้ชมฮะคือผลงานเยอะมากจริงๆเพราะหลายคนบอกว่านั่นคือช่วงที่รุ่งโรจน์มากๆของคุณอาแต่ทีนี้ฮะมันมีจุดพลิกผันของชีวิตการทำงานของคุณอาครับคือคุณอาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็เป็นอัมพาตไม่สามารถทำงานได้นะครับคุณอาบอกว่าตอนนั้นที่ป่วยหนักๆเนี่ยขายรถขายบ้านทำทุกอย่างเพื่อประทังชีวิตนะฮะพอตั้งตัวได้มาทำวงดนตรีปรากฏก็ขาดทุนอีกดิ้นรนสารพัดครับขับแท็กซี่ก็ขับมาสุดท้ายครับเป็นอาชีพพ่อค้าขายรองเท้ามือสองตามตลาดนัดทีนี้พอเจอโควิดเข้าไป
ค่ะ
เจ็บหนักกว่าเดิมอีกฮะทีนี้
อืม
โอ้
คือต้องบอกว่าพอ อาชีพทุกอย่างที่พยายามแบบทำมา มันก็หยุดไปเลยสร้างรายได้ก็ไม่ได้ แล้วความโชคร้ายก็ยังถาโถมคุณผู้ชม หลายโรคเนี่ยรุมเร้าคุณอาเข้ามาอีกนะคะ ตับแข็งม้ามโตเกล็ดเม็ดเลือดขาวไม่มีกรดไหลย้อนไทรอยด์เป็นพิษ
โอ้
จนคุณอาเกือบคิดสั้นฆ่าตัวตายแล้วคุณผู้ชม แต่ว่าคุณอามีวิธีการเรียกสติตัวเองกลับมาได้ยังไงไปฟังค่ะ
ยามเราตกมานี่ก็ไม่เคยโทษใครว่าใครเราถือว่าเป็นวิบากกรรมเป็นชะตากรรมของเราเราก็ไม่เคยเสียใจบางครั้ง เบื่อไม่อยากอยู่แล้วคิดมาคิดมาโอ้คุณแม่ยังอยู่แม่ก็แก่แล้วแล้วลูกเต้าจะอยู่ไงถ้าเราทำอะไรลงไปอ่ะปิดชีพตัวเองมันมันก็ไม่ดีบาปกรรมกว่าจะเกิดขึ้นมาได้บางครั้งมันก็ท้อแต่คิดไปคิดมาไม่ท้อคนเราสู้ทำความดีให้กับสังคมเพราะประชาชนไว้เนื้อเชื่อใจให้ชื่อเสียงผมมาเป็นสุริยา เราต้องทำตัวให้ดีที่สุดใจก็ยังบอกว่ายังคิดถึงวงการบันเทิงอยู่นะครับก็ยังอยากแสดงอยากจะร้องเพลงผมก็คิดอยู่อย่างนี้แต่สักวันหนึ่งโชคคงจะเข้าข้างผมรถที่ขายไปบ้านที่ไม่มีผมก็คงจะมีที่พักพิงในวันข้างหน้าให้กำลังใจตัวเองเนาะคนเราอย่าไปคิดสั้นอย่าไปคิดท้อนะครับให้กำลังใจนะครับท่านผู้ชม
นี่เรียกว่าคุณอานะคะ ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ยังส่งต่อกำลังใจนี้ให้กับคนอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นฟังแบบนี้นะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเจ้าภาพนะคะ หรือว่าผู้จัดงานท่านไหนอยากจะจ้างคุณอาไปทำงาน
อ่า
ก็ยินดีเลยถือว่าเป็นกำลังใจให้คุณอาสู้ชีวิตต่อไปได้ด้วยค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนคิดถึงเสียงคุณอาเมื่อสักครู่นะฟังแล้วมันอบอุ่นมากจริงๆนะจ้างงานคุณอาเยอะๆนะฮะนี่ขายงานให้ซะเลย
มาก original อ่ะ ค่ะ
กลับมาช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นความใจหายเหมือนกันนะฮะเพราะว่าล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเรารู้ข่าวครับว่าเสนาโค้กหรือว่าคุณสมชายเปรมประภาพงศ์อดีตพิธีกรชื่อดังจากรายการยุทธการขยับเหงือกเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับ ป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายครับแล้วก็อาการทรุดจนต้องหามส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้ฮะช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยอายุ หกสิบสอง ปีครับ
ค่ะทางลูกสาวของเสนาโค้กนะคะได้เปิดเผยกับวันบันเทิงค่ะบอกว่าคุณแม่เนี่ยกำลังยุ่งกับการเตรียมเอกสารต่างๆเพราะว่าต้องนำร่างของคุณพ่อเนี่ยไปประกอบพิธีนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยก็เลยยังไม่พร้อมค่ะที่จะเปิดเผยในเรื่องของรายละเอียดนะคะส่วนกำหนดการต่างๆเนี่ยที่ยังไม่มีออกมาในตอนนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะรู้แล้วก็นำร่างของคุณพ่อเนี่ยออกจากโรงพยาบาลได้ในวันพรุ่งนี้นั่นเองก็คาดว่าน่าจะสวดอภิธรรมศพนะคะที่วัดชลประทานรังสฤษดิ์จังหวัดนนทบุรีนั่นเองค่ะ
ย้อนกลับไปเล็กน้อยคุณผู้ชมเราเพิ่งนำเสนอข่าวอาการป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เองนะฮะเพิ่งรู้ผลตรวจเมื่อหกเดือนที่แล้วครับซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ทำการรักษาด้วยแพทย์ทางเลือกอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็มีครอบครัวดูแลอย่างใกล้ชิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะ
แน่นอนว่า เพื่อนๆในวงการแฟนๆต่างคนก็โพสต์อะไรหลากหลายมากจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เสนาลิงสมเกียรตินะคะ ก็โพสต์รูปของเสนาโค้กค่ะ แล้วก็ข้อความประมาณว่าขอให้หลับสบายใจหายเมื่อทราบข่าวนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้มีการอวยพรวันเกิด ก่อนที่พี่เสนาโค้กเนี่ยจะจากตลอดไปแบบนี้ด้วย อีกหนึ่งคนค่ะ พี่หนูแหม่มสุริวิภาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คนนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเลขานุการแหม่มค่ะ
ครับ
คือรายการยุทธการขยับเหงือกเนี่ยเขาจะเรียกผู้ชายว่าเสนา เรียกผู้หญิงว่าเลขา
อืม ก็เป็นแก๊งเดียวกันตั้งแต่วันนั้นเนาะ
นะคะ ใช่ค่ะเนี่ยพี่หนูแหม่มก็คือเลขานะคะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพของเสนาโค้กแบบนี้ บอกว่ากราบลาพี่ด้วยรักและอาลัยนะคะ แล้วก็บอกว่ามีพี่คอยสอนคอยดูแลขอให้พี่ได้เป็นพี่ของหนูตลอดกาล
อันนี้ก็เป็นกลุ่มเพื่อนๆคนสนิทที่เติบโตและทำให้เราได้เห็นภาพพวกเขามาผ่านหน้าจอโทรทัศน์มาด้วยกันจริงๆคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีแฟนๆอีกหลายคนเลยฮะโพสต์แสดงความอาลัยบางคนไปขุดคลิปขึ้นมาก็มีนะเป็นคลิปในรายการเก่าๆ
นี่แหละค่ะ ค่ะ
ก็คลายความคิดถึงได้เหมือนกันนะครับขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งครับแต่แน่นอนว่าเราทุกคนจดจำผลงานของเสนาโค้กได้ยาวนานตลอดไปแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อีกหนึ่งคนที่เราก็จะต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ กับการจากไปของคุณพ่อของรัศมีแขค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะจำได้ สองปีที่ผ่านมานี่เอง
อืม
รัศมีแขเนี่ยนะคะ ได้มีการโพสต์ว่าเจอตัวคุณพ่อ
ครับ
ที่ตามหามาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยแหละ คุณผู้ชมค่ะ จนกระทั่งในที่สุดก็รู้ว่าคุณพ่อเนี่ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยด้วยยังไม่ได้มีโอกาสว่างได้ไปติดงานด้วย แล้วก็สถานการณ์โควิดด้วยเนี่ยนะคะ
อืมอืม
ก็เลยยังไม่ได้เจอคุณพ่อ จนกระทั่งทราบข่าวล่าสุดเนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้องคุณผู้ชมถ้าจำได้เราเห็นภาพนะว่าทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสได้เหมือนกับ FaceTime
ค่ะ
เจอกันผ่านออนไลน์ไปแล้วครั้งหนึ่ง
ยี่สิบ นาทีเอง
สั้นๆนะฮะแต่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งเรื่องที่หลายคนเห็นแล้วตื่นเต้นตามจริงๆวางแผนไว้แล้วแหละว่าจะได้ไปเจอกันแต่มาเกิดเรื่องเศร้าเสียก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยรัศมีแขบอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตของคุณพ่อนะครับซึ่งวันบันเทิงมีโอกาสพูดคุยกับรัศมีแขครับเจ้าตัวบอกว่ารู้สึกเสียใจมากๆเขาว่าอย่างไรเพิ่มเติมลองไปฟังดูครับ
อืม
อื่นๆมึนๆอยู่เลยตอนนี้งงไงเพราะว่าตอนแรกก็ไม่เคยเจอแล้วเราก็แบบแบบเออจะไปเซเนกัลเอ้ยเจอพ่ออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันแบบฮะแบบตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยอธิบายไม่ถูกมึนๆอื่นๆก็คืองงไปหมด
ช่วงยี่สิบนาทีที่คุยกันได้ได้คุยอะไรบ้างคะพี่แข
เราก็คุยเรื่องเก่าๆกันเขาดีใจเขามีลูกอยู่แต่เขาไม่รู้ไปตามหาที่ไหนเพราะสิ่งสุดท้ายที่เขารู้ก็คือเราย้ายไปอยู่กับแม่ที่สวีเดนแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่คิดว่าจะได้เจอแล้วพอเขามาได้เจอวันนี้เขามีความสุขแล้วเขาก็ภูมิใจมาก
เหมือนเป็นการเรียกพ่อครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายด้วยใช่ไหมคะพี่แข
โอ้ครั้งเดียวจบเลยอุ้ยครั้งแรกตื่นเต้นมากตื่นเต้นสั่นเลย shaking เลยเพราะว่าไม่เคยเรียกใครและใช้คำนี้กับใครเลยยี่สิบนาทีเองอะทั้งหมดแบบเออทั้งชีวิตเราอย่างเงี้ยเราได้ใช้ชีวิตกับพ่อแบบยี่สิบนาทีทางสายโทรศัพท์เออก็ได้ใช้ชีวิตทั้งหมดแค่นี้เอง
อืมนี่แหละคุณผู้ชมค่ะคือเคยคุยกันแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมาทราบข่าวการจากไปของคุณพ่อแบบนี้ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับขยับมาที่อีกหนึ่งเรื่องราวแล้วกันเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็บอกผ่าน Facebook มาผ่านคอมเมนต์มาเหมือนกันเนาะว่าคิดถึงน้องใบเตยกับบทบาทพิธีกรบนเวทีตรงนี้นะครับข่าวดีก็คือว่าตอนนี้น้องใบเตยเนี่ยรักษาสภาพจิตใจเข้มแข็งขึ้นมากจริงๆคุณผู้ชมครับแล้วก็พร้อมที่จะกลับมาทำหน้าที่พิธีกรได้เจอหน้าแฟนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเรามีโอกาสพูดคุยกับน้องด้วยน้องว่ายังไงบ้างลองไปดูครับ
ค่ะ
มาทำงานวันแรกนะคะ คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้สภาพจิตใจมัน อย่างที่เคยบอกไปว่ามันเครียดมากอะค่ะ จนต้อง เข้าหาธรรมะประมาณนึงเลย บวกกับกำลังใจที่ได้จากครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรามีแบบครอบครัวที่แบบอบอุ่นมาก คือจริงๆต้องขอบคุณคุณบอยถกลเกียรติ พี่เดียว พี่บอยทิติพร แล้วก็ทีมช่องวันทุกๆคนเลย เพราะว่ากำลังใจแบบ แน่นมากจริงๆ หลายคนที่ ดี เอ็ม มาใน Instagram อาจจะไม่ได้ตอบ แต่ว่าได้อ่านทุกๆข้อความเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบ เออกำลังใจจากทุกคนมันมีค่ามากๆเลยจริงๆ วันนี้ก็เลยสภาพจิตใจดีขึ้น แล้วก็พร้อมทำงานแล้วค่ะ
โอ้ดีใจได้ยินเสียงน้องแล้วได้เห็นหน้าน้องแล้วนะครับพูดคุยคอมเมนต์มาใน
ค่ะ
Facebook ได้นะคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้กลับมายืนตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้มีหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยทราบมาก่อนในวงการตลกคุณผู้ชมผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ฮะที่ตูมตามเชิญยิ้มกับกิฟชวนชื่นมาเปิดใจว่าทั้งคู่เป็นพ่อลูกกัน
ค่ะ พ่อลูกกันแท้ๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะคนส่วนมากจะเข้าใจผิดเข้าใจคิดว่ากิฟเนี่ยเป็นลูกของพ่อดมคุณผู้ชมค่ะคือตูมตามเนี่ยเผยถึงสาเหตุที่กิฟเนี่ยไม่ได้ใช้นามสกุลตัวเองนะคะบอกว่าช่วงที่ลูกชายเริ่มโตเป็นหนุ่มเนี่ยเอาลูกไปฝากไว้กับพี่จิ้มชวนชื่น
ฮะ อืม ครับ
อยากให้ลูกเนี่ยมีอาชีพมีงานมีการทำที่ดีตั้งแต่ตอนนั้นคือ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะพอวันนี้เนี่ยต่างคนต่างก็กลับมาเจอกันอยู่ด้วยกันดูแลกันเพราะว่าวงการตลกเนี่ยคือเริ่มซบเซามันไม่แบบเหมือนเมื่อก่อนที่มีคาเฟ่ที่ไปดูกันตอนกลางคืนแบบนี้
อืม คือมันเป็นโชว์แบบหนึ่งอะเนาะ
ใช่
เด็กๆรุ่นใหม่อาจจะไม่เก็ตเลยนะว่าทำไมเขานามสกุลกันแบบว่าเขาตั้งให้ตลกไว้เลยหรือเปล่ามันเป็นชื่อของคณะไง
ใช่ ค่ะ
เชิญยิ้มชวนชื่นแล้วก็มีอีกหลากหลายเลยใครอยู่แก๊งไหนก็จะเป็นมุกตลกของโซนนั้นๆไปอะไรแบบนี้
ถูก อ่าเช่นหนึ่งแก๊งก็จะมีไวยพจน์เพชรพืช
แฮ่
ไวยพืชเพชรพจน์
แฮ่
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
แฮ่ถูกแล้วโอ้เกิดทัน
ถูกแล้วอ่านี่ เกิดทัน
อ่าเดี๋ยวนี้ก็น้องๆก็จะเอามาเล่นเยอะในโลกโซเชียลเออแมงโก้เยลโล่อะไรอย่างเงี้ยมาจากยุคคาเฟ่ทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยมันคือสุดยอดของการให้ความบันเทิงมากๆดูตลกแล้วเพลินคลายเครียดกันไปแต่พอมาวันนี้เนาะมันก็ปิดกิจการไปเยอะมากๆอาจจะเห็นผ่าน
ค่ะ อืม
YouTube บ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยมากๆนะฮะกิฟเนี่ยบอกว่ายอมรับว่าเสียดายเสียใจใจหายมากคือเมื่อก่อนมันต้องคิดมุกด้วยกันทุกวันแต่ตอนนี้มันไม่มีอย่างนั้นแล้วลองไปฟังครับ
ค่ะ
คือในวงการตลกเขาจะรู้กันอยู่แล้วพี่ว่าสักวันหนึ่งมันจะไม่มีคาเฟ่มันจะไม่มีแล้วนะทุกคนจะรู้หมดคือเหมือนทำใจไว้ก่อนแล้วว่ามันจะไม่มีแล้วก็ไม่มีจริงๆแต่ทีเนี้ยตลกคนไหนได้ออกทีวีก็คือรอดถ้าไม่มีเลยก็ต้องอาชีพเสริมหาอาชีพเสริม
ต้องหาอาชีพเสริมตัวเอง แต่คนไหนที่มีแท็กอยู่กับช่องสบายไป ตลกที่ไม่มีไม่มีงานประจำก็ต้องหาอาชีพเสริมขายกันเป็นวันวัน
พอมันไม่มี
เสียใจเพราะว่าตอนนั้นผมว่าถ้ายุคนี้มีนะถ้าไม่มีโควิดนะทุกวันนี้ทุกคนมีงานทำเสียใจนะครับที่คาเฟ่หยุดเพราะบางทีเราใจหายไงแบบว่าอย่างสถานที่นี้เราเคยไปเล่นอ่ะต้องปิดตัวลงอย่างเงี้ยเพราะเราอยู่อยู่มาตั้งแต่เด็กๆ
ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่น้องเพื่อนร่วมอาชีพตลกนะครับ ก็ ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ มันเป็นคำของผมที่ผมท่องอยู่ตลอด เคยบอกลูกว่าท้อได้แต่อย่าถอย สู้ไป สู้หัวชนฝาเลย สู้ให้ถึงที่สุด
นี่กลับมาดีกันแบบนี้ส่วนเราคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าถ้าอยากจะหาดูตลกเดี๋ยวนี้หาดูได้ที่ไหนคาเฟ่ไม่มีละปิดไปหมดแล้ว
โอ้โห เออ
ตามรายการตามโชว์ต่างๆหรือว่าบางทีในซิทคอมของช่องวันสามสิบเอ็ดของเรา
อ่าฮะ เออเออเออ
ก็มีสอดแทรกเข้าไปหรือจะดูวันบันเทิงก็ได้
เออ นี่บางทีบางทีก็มีส่งมุกมักอะไรมา
อ่าบางช่วงก็เป็นตลกคาเฟ่เหมือนกันนะคะคุณติดตามได้
ครับ